ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านปอรุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็ MITSU CANTER หนึ่งร้อยสิบห้าไฟตาเหลี่ยมนะนี่เล่มทะเบียนชุดโอนเอกสารอยู่กับผมครบนะครับเครื่องเป็น สี่ ดี สาม สี่ หนึ่งร้อยสิบห้า รหัสตัวถัง อี เอฟ สี่ สี่ เก้า อี นี่เล่มทะเบียนชุดโอนเอกสารอยู่กับผมครบนะครับนี่ ครบเลยนะสีน้ำเงิน นี่นะครับใครหารถเข้าไร่เข้าสวน คนแกมันแกอ้อยแกเขา ขึ้นฮอดแมคโครขึ้นฮอดรถเกียว คันนี้เลยนะครับกระบะความยาวอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบนะครับกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบห้านะครับ นี่นะ ความยาวอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบห้านะครับไม่รวมหัวรถนะเป็นหัวโตนะครับไฟตาเหลี่ยม นี่สภาพหัวผมบอกตัวว่าสภาพสูงหัวก็ไม่เท่าไหร่ครับสีไม่เท่าไหร่นะคันนี้ สภาพสีตัวถังคือสีเปิด สีเปิดช้ำๆหน่อยนะครับ แต่ได้ความเดิมนะเครื่องเขาดีมากตัวนี้เครื่องดีมาก เป็นร้อยสิบห้า เริ่มกันเลยด้านหน้า ด้านหน้าด้านหน้า นี่สภาพด้านหน้าหัวโต นี่ครับที่ว่าผมไม่ค่อยสวยมีตรงนี้นะที่ว่าไม่ค่อยสวยเพราะผมแจ้งผมแจ้งชัดเจนเลยครับแจ้งกันตามตรง นี่ MITSUBISHI CANTER ด้านขวาฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งด้านขวา นี่ ด้านขวาใครหารถเข้าไร่เข้าสวน อย่าพลาดเด็ดขาด คานหน้า หกน็อตกระทะเพลาหลัง หกน็อตกระทะแปดน็อตเพลาข้างนะครับยางรัดมาด้วยยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกยางเหลือใช้ทั้งสี่เส้นเลยนะครับเหลือใช้ทั้งสี่เส้นนะเออแล้วหกเส้น สี่เส้นหลังสองเส้นหน้าหกเส้นเหลือใช้หมดเลยนะครับนี่ สภาพสีตัวรถ นี่ยางก็เหลือใช้ครับ เหลือใช้เลย แจ้งกันตามตรงนี่เพลาข้าง นี่ ประมาณนี้ อันนี้ด้านท้าย ท้ายจะประมาณนี้ครับด้านท้าย แต่พื้นดีนะปูเหล็กพื้นตีนไก่มาด้วย กระบะเปิดสามด้านนะครับลืมแจ้งเปิดสามด้านก็เปิดหนึ่งเปิดสองเปิดสาม ไปออกสามด้านเลย นี่นะครับ ใครอยากต่อข้อก็ต่อข้อขึ้นได้ครับแล้วแต่แล้วแต่เราชอบแต่ MITSUBISHI CANTER ในช่วงล่างเขาแข็งอยู่แล้วนะครับ ช่วงล่างเขาดีมากเลยนะส่วนมากนิยมเอาไปต่อรถดำกันเยอะส่วนมากนะครับ ท้าย ท้ายท้ายท้ายเดี๋ยวไฟท้ายผมดูให้นะครับเดี๋ยวผมดูให้ไฟท้ายที่ร้านน่าจะมีอยู่นะ ไฟท้ายไม่สวยดูให้นี่ อันนี้กระบะปูพื้นตีนไก่ แผ่นข้างเป็นแผ่นเหล็กนะครับนี่กระบะพื้นตีนไก่แผ่นข้างเป็นมันเป็นเหล็กคัดซี คัดซี คัดซีได้นะครับ คัดซีสวยนะ คัดซีได้คัดซีได้ ภาพคัดซี นี่ สภาพคัดซี ได้ได้ อันนี้ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านซ้าย นี่ แบตไม่พอเลยที่ร้านผมพูดกันตามตรงแบตไม่พอเลยจนในแบตนี้มาพ่วงเอานี้นะครับ แบตไม่พอนี่ สภาพมีสีเปิดๆมานะครับรอยตำหนิมีนะ แต่ก็อย่าไปซีเรียสมากมายเครื่องดีอยู่ตัวนี้เครื่องดีมากเลยแหละ นี่ ดูด้านนี้ MITSUBISHI CANTER ลูกพี่ สตาร์ทรถนะ เดี๋ยว ให้ดูภายดูภายในนึง นี่นะครับภายใน สภาพภายใน เบาะไม่ค่อยคนขับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับมีรอยขาดนะ นี่สภาพภายในก็ ไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวที่ปิดแต่ผมดูให้ว่ามีหรือเปล่าที่ร้านนะ นี่ซับฝั่งขวา ซับฝั่งขวา ซับฝั่งซ้าย หลังคา หลังคาไม่มีผ้านะครับหลังคาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้อยู่นะ อืม ขั้นนี้กุญแจดอกได้ก็เปิดได้นะ ใส่ กันใส่ไก่ลูกพี่น่ะไก่มุ้งรถน่ะเสียบน่ะง่ายดี เป็นไงลูกพี่ได้ไป เวลาเวลาเฮาจริงเป็นสีตัวแล้ววะ นี่ เวลาเอาจริง โอ้ยมีแต่เสยวะฟ้าคอไม่มีแต่เสยลูกพี่ยก ยกยกหัวปิดประตูแล้วแล้วแล้วก็ยกหัวบ้างนะ นี่ ยกหัวได้นะครับตัวนี้ยกหัวได้ ยกหัวได้ไฟตาเหลี่ยมยังใหม่กว่าไฟตากลมนะ พูดแล้ว พูดแล้ว ธรรมดาซะที่ไหน ซีดีสามสี่ร้อยสิบห้า เครื่องดีล่ะ สมความลูกพี่แล้ววาอยู่ พี่อึ่งมันเครื่องดีมากตัวนี้ครับ
ติดสตาร์ทติดง่าย
หัวหัวพื้น พื้นพื้นพื้น พื้นมีรอยอยู่นะครับ ไม่ไม่เท่าไหร่นะแต่พวกนี้จะไปซีเรียสมากมันมันเก็บได้อยู่ เก็บงานปะถูได้อยู่ถ้าลูกค้าจะไปทำได้อยู่นะครับพวกนี้ ไม่ได้น่าเกลียดนะ ถือว่าไม่ได้น่าเกลียด มีตรงนี้นะครับไม่ค่อยสวย ผมชี้ตำหนิเป็นจุดนะ แต่ตัวนี้ได้เครื่องนะเครื่องดี เครื่องดีมากกระปุกพวงมาลัย power นะเออธรรมดานะครับไม่เวอร์ ธรรมดาไม่เวอร์ ปั๊มแถบ ลูกคนท้ายก็ร้อยสิบห้านะครับร้อยสิบห้าแรง อุ้ย พี่แป๊บพี่แป๊บดีวะ นี่ ดับแน่ลูกพี่ ใครหารถเข้าไร่เข้าสวนพร้อมเล่มเอกสารทุกอย่างครบนะครับอยู่กับผมเลยสีก็จะมีสีเปิดๆบ้างนะครับสีเปิดๆเต็มเต็มตัวรถแหละสีเปิดๆสีแบบสีแห้งจอดจอดจอดแล้วสีบวมอ่ะพูดง่ายๆจอดแล้วสีบวม ก็มี แต่หัวยกง่ายครับยกง่ายลงง่ายคนชอบหัวยกเยอะเพราะว่าหนึ่งเวลาเราจะซ่อมบำรุงรักษาซ่อมง่ายมากนะครับหัวยก ถามว่าเอาไปใช้รถครับพ่อใส่อยู่ดอกไม่ได้น่าเกลียดนะสภาพดูสิก็อย่างงามเครื่องเครื่องดีก็โอเคล่ะ สีถ้าเข้าบ่มากกว่าสีว่างามเขาก็ไปสีเอา นี่นะครับ ทั้งคันนะครับพร้อมเรียบเอกสารชุดโอนทะเบียนนะครับ เอาไป แสนสองไป หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทรถ MITSUBISHI CANTER ทั้งคันเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนอยู่กับผมครบนะครับได้ไปสภาพนี้เลยนี่นะครับถ้าตัวไหนที่ที่ที่มันไม่มีเดี๋ยวผมพอถ้าที่ร้านมีเดี๋ยวผมเก็บเดี๋ยวผมเก็บให้ได้ครับเบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างใครหารถเข้าไร่เข้าสวนหกล้อสาย MITSUBISHI CANTER คือห้ามพลาด ซี ดี สามสี่ หนึ่งร้อยสิบห้าขอบพระคุณ เอฟ ซี มากและขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ